คลิปนี้จะ test เล่นหนัง บน Zidoo เวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้วก็ เป็นการเล่นหนังออนไลน์ผ่าน Arcone Mouse เพื่อ test นะครับว่ามันลื่นขึ้นไหม จากที่การปรับปรุง เฟิร์มแวร์ตัวเนี้ยก็มีการปรับปรุงให้ มันเล่นหนังออนไลน์ได้ลื่นขึ้นนะครับ ก็เลยจะมา test ดู อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ test เรื่องอะไรดีนะอันนี้ ทำไมมันมี อ๋อ นี่เป็น season เป็น ซีรีส์นะครับ เนี่ยก็มันสแกนซีรีส์ได้ ครบขึ้นนะครับ ได้ดีขึ้นจากปกติมันสแกนไม่ได้นะครับ อย่างเนี้ย ก็เป็นซีรีส์นะครับเห็นไหมมีหลายตอนอะ เลยมีความรู้สึกว่าตัวนี้มันดีขึ้นนะครับ จากเมื่อก่อนผมสแกนได้แค่หมวด หนังอย่างเดียวนะครับ ซีรีส์จะไม่ค่อย work เท่าไหร่ เดี๋ยวลองไปเล่นพวก ISO ดู ก็การแบ่งประเภทก็ จัด ดีขึ้นนะครับ ถือว่าดีนะครับ ชอบมาก อย่าง ผมจะดูแค่อนิเมะอย่างเงี้ยแอนิเมชันอะ ก็จะเป็นรวมการ์ตูนอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยเป็นการ์ตูนทั้งหมดเลย แล้วก็ ลองไปดูในหมวดอื่น พวกหนัง มันมีหมวด music ด้วยนะครับ เป็นหนังที่เกี่ยวกับเพลงอะ่ะ มันก็แยกไว้ให้นะไซไฟอย่างเงี้ย TV movie นี่ก็น่าจะเป็นซีรีส์นะครับ คือชอบตรงนี้ที่มันแยกไว้ให้เนี่ยหนังที่เกี่ยวกับเพลง music คือตอนนี้ผมสแกนได้อยู่นะ มันก็เลยมีเนี่ยเป็นหนังที่เกี่ยวกับเพลงทั้งหมดเลย ผมสแกนได้อยู่นะครับ มันก็เลยมีอาจจะมีกระตุกมีอะไรบ้างเวลาเลือก โปสเตอร์นะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นสแกนอยู่ข้างบนนะ เนี่ยให้ดูนะครับ เนี่ยผมยังสแกนอยู่นะครับ ยังทำงานไม่เสร็จ มันก็เลยอาจจะมีกระตุกบ้าง แล้วก็ มันเจอการ์ตูนเห็นไหม อันนี้ผมเลือกสแกนแค่หมวด การ์ตูนนะ เห็นไหม 2,000 กว่าเรื่องแล้วอะ 2,000 กว่าตอนอะ มันเจอด้วยนะครับ เจอปกเจออะไรทั้งหมดเลย ทำให้ซีรีส์ที่เมื่อก่อนไม่ขึ้นก็ขึ้นนะครับ เนี่ยการ์ตูนอย่างเงี้ย Your Name อะไรเงี้ยมาหมดเลยนะครับ โอเค ไปลองเล่น พวกไฟใหญ่ดูเลยดีกว่า ว่าลื่นไหม เข้าหมวดไหนดีอะ นี่มันจะมีให้คัด เลือก 4K Blu-ray อ่ะโอเค เจอพวกแผ่น Blu-ray นี่ Gemini เลยแล้วกัน อันนี้ 80 กว่ากิกนะครับ ลอง test เล่นดูว่าลื่นไหม ผมดูค้างไว้ที่ 1 ชั่วโมง 19 นาที เดี๋ยวลองกดให้มันเล่นแต่แรกด้วย โอเค เวลาที่เริ่มหนังที่เป็น ISO มันจะช้าหน่อย ช้านิดนึงนะครับนะเดี๋ยวกดเข้าใหม่ รอแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะหมุนตรงเนี้ย ช้านิดนึงนะครับ แต่พอหนังเริ่มแล้วมันจะลื่น รอไปแป๊บหนึ่ง สักไม่ถึง 20 วิประมาณนั้น หรืออาจจะถึงก็ไม่รู้นะครับ แต่พอหนังเริ่มเล่นแล้วก็คือลื่นเลยสรุปตรงนี้ก็คือมันยังไม่ได้ปรับปรุงไอ้ตรงที่ว่าเข้า ISO แบบ Arcone Mouse แล้วช้าเนี่ย ยังไม่ได้แก้นะ แต่เดี๋ยวจะดูตอนที่มัน stream แล้ว ตอนที่มันเริ่มเล่นแล้ว ว่าไหลลื่นขึ้นจริงไหมหนังเรื่องนี้ก็จะเป็น 60 frame rate เลยนะครับ พวก bitrate เลยมาเต็มแน่นอน Start over ให้มันเริ่มแต่ต้นนะครับดูนะครับว่าลื่นไหมมีกระตุกนะครับ กระตุกงึกงึกงึกเดี๋ยวรอมัน buffer หนังแป๊บนึงนะครับนี่คุณภาพไฟล์ เอาทำไมมันเล่นแค่ 1080 เดี๋ยวปรับก่อนเอากดเลยนะครับ เดี๋ยวนึง ต้องเป็น 2160 frame rate นะ อ่ะ โอเค กด play นะ เมื่อกี้กดหยุดไว้ ก็ลื่นดีนะ สำหรับไฟล์ 80 กิก ช้าแค่ตอนเริ่มหนังหน่อยเดียว อันนี้ก็ ผมยังไม่ได้ไปปรับเสียง ให้มันออกเป็น RAW นะ เพราะว่าเพิ่งอัพเฟิร์มแวร์มา ตอนนี้น่าจะเป็น สตูดิโออยู่ มันก็เลยเสียงไม่ออกนะครับ แต่อันนี้ให้ดูความลื่นของการเล่นไฟล์ไปก่อน นี่นะครับ โอเคใช้ได้เลยนะครับ มันลื่นปื๊ดเลยนะครับ 4K 60 frame rate เนี่ยครับ ส่วนเสียงที่ผมบอกยังไม่ได้ตั้งก็คือตรงนี้ อันนี้ก็คือจบแล้วนะครับ คือ test แล้วโอเคไหลลื่นนะครับ ตั้งเสียงตรงนี้นะครับ พออัพเฟิร์มแวร์ใหม่ต้องมาตั้ง ไม่งั้นเสียงไม่ออก นี่เป็น RAW แล้วนี่ว่ะ เนี่ยเสียงมันไม่ออกเพราะมันเป็น 2.0 อยู่นะครับ โอเคก็มานี้การรีวิว มันดูได้แน่นอนลื่นแน่นอนแล้วก็ ชอบนะครับ ตรงที่มัน จัดเรียงหมวดหมู่หนัง อย่างเงี้ย ทำให้เลือกดูได้ง่ายขึ้นอย่าง horror ก็ หนังแนวสยองขวัญแนวปีศาจแนวเอเลี่ยนซอมบี้อะไรทุกอย่างที่เป็นหนังน่ากลัวน่ากลัวนะครับ เห็นไหม ก็จัดได้ตรงหมวดหมู่นะครับ ตรงเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งคือ ในเสียงที่เป็น Dolby Atmos เนี่ย มันจะขึ้นป้ายโชว์ว่า เป็น Atmos เลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูใน มันน่าจะอยู่ใน Animation มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่เสียงเป็น Dolby Atmos นะครับ เรื่อง Sonic อะไม่รู้ว่าอยู่หมวดไหน Animation หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปหาดูใน Blu-ray ก็ได้ ในหมวด Blu-ray เมื่อกี้ผมก็เข้า รู้สึกมันเข้าหมวด Blu-ray นี่ยากขึ้นนะ ต้องเลือกตรงนี้ปะ เลือกเป็น Edit เนี่ย เพิ่ม Blu-ray เข้าไป อ๋อเนี่ย ตรง Edit นี่เพิ่ม Blu-ray โอเคนะครับ เพิ่มอย่างนี้นะครับ ก็จะได้หมวด Blu-ray ขึ้นมา แล้วก็ลองดูเสียงที่เป็นพวก True HD 7.1 อะไรเงี้ย ดูว่ามันเป็น เนี่ย Dolby Atmos เห็นไหม มันจะขึ้นป้ายรองรับเพิ่มขึ้นมานะครับ แบบนี้เลย จากที่เป็น Dolby เฉยๆนะครับ ก็ลองเล่นกันดู มันจะประมาณนี้เลยนะครับ ลองเล่นไฟล์ Blu-ray ดู เล่นหน้าปก Blu-ray ว่าเมื่อก่อนผมเล่นมันขึ้นช้านะ อะไรก็ช้าหมดเนี่ย อันนี้รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นอะเห็นปะก็ดีขึ้นนะเปิดมาตัวนี้ใช้ได้อ่ะมันสลับสวิตช์ resolution กับ frame rate เดี๋ยวเบาเสียงก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวผมพูดไม่ได้ยินในคลิปนะครับ ก็เมื่อกี้มันสลับสวิตช์ความชัดกับ frame rate ให้นะครับ อ่ะก็มาแล้วหน้า Blu-ray โอเค ประมาณนี้การใช้งาน แจ่มนะครับแจ่มแจ่มแจ๋วเลย